ประจำเดือนไม่มา6 เดือนแล้วมีสาเหตุจากอะไรบ้างไม่ได้ท้องค่ะไม่ได้บอกอายุมาค่ะคุณหมอฟ้า
จริงๆต้องให้ข้อมูลอย่างอื่นมาด้วยนะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีภาวะน้ำหนักเกินนะคะ หรือว่าน้ำหนักตัวน้อย คือน้ำหนักมากไปหรือน้ำหนักน้อยไปทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติ
ค่ะ
ได้ ก็ทำให้รอบเดือนไม่มาเลยได้ ซึ่งพอมันไม่มา6เดือนแบบนี้อย่าหาคำตอบจาก YouTube หรือว่าถามจากหมอออนไลน์แบบนี้เลยมัน6เดือนเนี่ยคือนานมากนะ
อืม ค่ะ
ไปปรึกษาคุณหมอเลยดีกว่า จากคุณหมอสูก็ได้ คุณหมออายุรกรรมทั่วไปก็ได้ คุณหมอประจำตัวที่ดูอยู่
อืม
ที่ดูแลอยู่เป็นประจำก็ได้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ควรทิ้งเอาไว้สังเกตที่บ้านแล้ว เอ้ย เมื่อไหร่จะมาไปซื้อแบบสมุนไพร ว่านชักมดลูกอะไรมาทานดีกว่าจะได้มา 6 เดือนมันนานไปแล้วลูก
อืม
ไปให้คุณหมอตรวจดีกว่า มันน่าจะมีความผิดปกติบางอย่างนะคะ หรืออาจจะเป็นปัญหาพวกต่อมไร้ท่อ เช่นแบบไทรอยด์มันทำงานไม่ปกติก็ได้
ค่ะ
หรือบางทีก็อาจจะมีปัญหาไข่ไม่ตกก็ได้ ซึ่งมาจากหลายๆสาเหตุไปตรวจดีกว่านะ
ค่ะ
รักคืออะไร